ทักทายแฟนบอลทุกท่านด้วยนะครับ เจอเจอกันในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เอกมาข่าวชี้ชัดฟันธงกลางสัปดาห์ลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโปรแกรมเพียบเลยนะครับ วันนี้คู่ที่น่าสนใจผมเลือกเกมปาฟอสกับบาเยิร์นมิวนิกมาวิเคราะห์ฝากคอบอลนะครับ คู่นี้คิกออฟตีสองตรงนะครับ ก่อนอื่นเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า นะครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวฟุตบอลด้วยกันนะครับ แลกเปลี่ยนข่าวคราวฟุตบอล หรือว่าจะเข้ามาสอบถามทัศนะ เข้ามาแชร์ทัศนะแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า ตามหน้าจอเลยนะครับ มาเช็คความพร้อมของทั้งคู่นะครับ เป็น matchday ที่สองนะครับ ปาฟอสเป็นทีมดังจากไซปรัส เกมล่าสุดก็ชนะทางด้านนิโคเซียมา สองหนึ่ง ในลีกนี่ไร้เทียมทานนะครับ ชนะรวดเลย ส่วนทางด้าน ยู ซี แอล เกมแรกเนี่ย ก็ปาฟอสเองก็บุกไปเสมอโอลิมปิกอส ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ ฟอร์มในลีกก็ถือว่าดี ฟอร์มใน ยู ซี แอล เกมแรกก็ดี ส่วนบาเยิร์นอันนี้ก็ไร้ที่ติครับ ชนะรวดทุกเกมนะฮะ บาเยิร์นในเกมแรกที่เล่นใน ยู ซี แอล ก็ชนะเชลซี สามหนึ่ง นัดล่าสุดในบุนเดสลีกากดเบรเมนไป สี่ศูนย์ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันในการลงเล่นฟุตบอลยุโรปนะครับ ชื่อชั้นเนี่ยบาเยิร์นดีกว่า วันนี้บาเยิร์นจัดเต็มแน่โดยเฉพาะเกมรุกครับ นำทัพมาโดยแฮร์รี่เคน โอลิเซ่ แซกนาบี้ แล้วก็ทางด้านหลุยส์ดิอาส มิดฟิลด์คิมมิด มีทางด้านพาฟโลวิชนะครับ เกมรับโจทานทา อูปาเมกาโน ซาชาบูอี้ คอลาดไลเมอร์ ประตูเป็นทางด้านนอยเออร์ ส่วนปาฟอสมีนักเตะยังดังดาดาวิดลุยครับ อดีตนักเตะเชลซี ก็ลงเล่นให้กับปาฟอสอ่ะยืนเป็นเซนเตอร์แบ็ก ผมก็ยังชอบความร้อนแรงของบาเยิร์นอยู่นะครับ คู่นี้ชื่อว่าบาเยิร์นดูดีกว่าทุกขุมกำลังปาฟอสอาจจะสู้ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าเรื่องระบบทีมเวิร์กความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ความร้อนแรงของแฮร์รี่เคนช่วงหลังยิงประตูเป็นว่าเล่น วันนี้ถ้าสกอร์แรกมาเร็วผมเชื่อว่าน่าจะถล่มปาฟอสได้นะครับ สามลูกผมเชื่อว่าน่าจะยิงถึงคู่นี้เชียร์เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปได้เลยนะครับ ไม่น่าจะทำให้แฟนบอลผิดหวังนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่อิตาลีครับ เกมงูใหญ่อินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านเจอกับสลาวิปรากทีมดังจากเช็กอ่ะอินเตอร์มิลานเล่นในบ้านที่จูเซปเป้มิอัสซ่านะครับ ก็ต้องการเก็บสามแต้ม วันนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ก็เชื่อว่าน่าจะไล่ถลุงไล่บทไล่บี้สลาวิปรากแบบขาดลอยเหมือนกัน สองลูก ผมช่วยอินเตอร์น่าจะทำได้นะครับ สองคู่ค่ำคืนวันอังคารที่ สามสิบ ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ผมเลือก สอง ทีมใหญ่เลยนะครับ เลือก สอง ทีมอย่างบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็อินเตอร์มิลานนะครับ แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า คอบอลแฟนบอลอย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันเพิ่มเติมนะครับ สอบถามข่าวคราวฟุตบอลหรือว่าจะเข้ามาแชร์เข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนะก็ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามหน้าจอเลย แอท อี เอ เค เก้าสิบเก้า วันนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆฟุตบอลทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เจอกันกับรีวิวฟุตบอลประจำวันกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เข้าสู่ช่วงกลางสัปดาห์นะครับ แล้วก็เป็นวันสิ้นเดือน สามสิบ กันยายน วันนี้โปรแกรมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลับมาลงสนามทำการแข่งขันกัน เป็นเกมแมตช์ที่สองนะครับ สองนาฬิกานี้น่าสนใจกาลาตาสรายยักษ์ใหญ่จากตุรกีเจอกับหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งกาลาตาสรายเกมแรกประเดิมเล่นในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยเละเทะเลย ออกไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแพ้มาหนึ่งประตูต่อห้าแนวรุกณปัจจุบันต้องบอกว่าก็มีนักเตะที่มีชื่อเสียงหลายคน ย้ายไปเล่นด้วยไม่ว่าจะเป็นเลลอยซาเน่ วิกเตอร์โอซิมเฮน มาโรอิคาดี อิลกายกุนโดกัน หรือแม้กระทั่งมาโลเลอมีนาก็นะครับประมาทไม่ได้ คือเวลากาลาตาสรายเล่นในบ้านเนี่ยนะครับก็ entertain เน้นเกมบุกไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเจอทีมเล็กทีมใหญ่เล่นในสไตล์ใกล้เคียงกันหมด ส่วนฝั่งของลิเวอร์พูลบ้างครับ เกมแรกที่ประเดิมในแชมเปี้ยนลีกเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเบียดชนะแอตเลติโกมาดริดไปแบบบุดหวิดสามประตูต่อสอง แล้วก็เกมลีกนัดล่าสุดอย่างที่ทราบกันนะครับออกไปแพ้คริสตัลพาเลซหนึ่งประตูต่อสอง นัดล่าสุดก็แพ้เกมแรกในพรีเมียร์ลีกไปแล้วครับ วันนี้ก็จะได้อูโกเอกิติเก้ลงเล่นได้ตามปกตินะครับ เพราะว่าไม่เกี่ยวกันติดโทษแบนเพียงแค่ในอังกฤษเท่านั้นในแชมเปี้ยนลีกกลับมาแล้วนะครับ เล่นกับโมซาร่าแล้วก็ลุ้นกันครับว่าพวกโคดี้กักโป ฟอเรนเวียตอเล็กซานเดอร์อีซัก ใครจะลงเป็นแนวรุกในแดนบนให้กับลิเวอร์พูลครับ ส่วนมิดฟิลด์พวกไรอันกราเฟนแบร์กอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ก็น่าจะลงสนามได้แบบไม่มีปัญหานะครับ อย่างที่บอกไปครับกาลาตาสรายเล่นในบ้านไม่เล่นเกมรับไม่เล่นเกมรัดกุมอยู่แล้วนะครับกล้าบุกกล้าแลกใส่ลิเวอร์พูลซึ่งจุดนี้แหละครับน่าจะทำให้พลพรรคหงแดงมีโอกาสเปิดพื้นที่ในการเล่นเกมรุกเจาะประตูได้ง่ายมากขึ้น ยิ่งถ้าเล่นเกมแลกกันยิ่งเข้าทางลิเวอร์พูลครับศักยภาพความแน่นอนนะชั่วโมงนี้เนี่ยยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลทำได้ดีกว่าครับและสุดท้ายวันนี้พวกเขาจะกลับบ้านมาพร้อมกับชัยชนะครับนั่นคือทั้งหมดของพิวฟุตบอลนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามการไว้กลับมาอัปเดตเรื่องราวดีๆก่อนเตะแบบนี้ได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอส ซี บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปวิเคราะห์จามฟุตบอลผมแชมเปี้ยนจาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ครับ ก็เจอกันทุกวันนะครับ กับช่องนี้ครับกูรูฟุตบอลผมแชมป์ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า นะครับวิเคราะห์บอลให้กับคอฟุตบอลทุกท่านทุกวันนะครับ ก็คลิปลงทุกวันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยละกันนะครับ แล้วก็เอาเป็นว่านอกเหนือจากข้อมูลแล้วก็ทัศนะจากผมแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีกูรูฟุตบอลชื่อดังนะครับ ผู้บรรยายกีฬาชื่อดังจากทาง พี พี ที วี Sport ทาง บี จี Sport นะครับอ่าแล้วก็ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับสลับสับเปลี่ยนกันมาให้กับทุกท่านได้ติดตามกันเนี่ยนะครับก็นอกเหนือช่องผมก็ฝากแบรนด์ของช่องบอลวันนี้ภาษาไทยไว้ด้วยละกันนะครับพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะครับบอลวันนี้ทาง TikTok นะครับหรือไม่เจอกันยังไงเนี่ยก็ฝากทีมงานของอครอบครัวบอลวันนี้ add ไลน์เข้ามาได้เลยครับผ่านทางไลน์แอดที่ แอท จี เอ็ม สามสิบสาม นะครับเรอัลมาดริดบุกเยือนไครัตนะครับทีมจากคาซัคสถาน ซึ่งมันก็คนละเบอร์อยู่แล้วไครัตเองเนี่ยก็ มีบราซิเลียนเป็น playmaker อยู่คนหนึ่งคือจอร์จินโญ่นะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็น ดัสตานซัปปาเยฟนะครับรวมไปถึงตัวสลับเป็นอเล็กซานเดอร์ มารินสกี้แล้วก็วาเลรี่โกรมิโกนะครับก็ยังคล้ายๆกันนะกับกับปาฟอสเมื่อกี้ก็คือเป็นคุณภาพผู้เล่นที่ยังคนละเบอร์อยู่มาดริดน่าจะจัดจัดใหญ่จัดเต็มได้นะครับแล้วก็ไปไล่บี้เอาแต้มกับ ทางด้านของบาร์เซโลนาตามหลังอยู่อยู่ในรองจ่าฝูงในลาลิก้านะครับเพราะฉะนั้นตัวอย่างอาดากูแลวินิซิอุสจูเนียร์นะครับคเลียนเอ็มบัปเป้พวกนี้น่าจะลงแน่ๆนะครับกลางก็พวกเคี้ยวๆระดับแชมป์ยุโรปมาแล้วอย่างบันเบเด้เจาเมอานี่นะครับแนวรับก็ดินฮุยเซนอาลอสอาบาโลกาลอสนะครับน่าจะลงเล่นในเกมนี้ไม่น่ายากครับเพราะฉะนั้นมาดริดบุกชนะไอ้ตรงนี้สามแต้มชัวร์ๆนะครับสามสกอร์สี่สกอร์ขึ้นไปยังสบายๆสำหรับเกมรุกแล้วก็คุณภาพของเรอัลมาดริดครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ